อันดับ 5 Amancio Ortega เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังซาร่าชาวสเปน มีทรัพย์สินทั้งหมดประมาณ 37,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 4 Bernard Arnault ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริษัท LVMH ชาวฝรั่งเศส ผู้ผลิตสินค้าแบรนด์หรูระดับโลกอย่างหลุยส์วิตตอง และยังมีธุรกิจผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกหลายแบรนด์ด้วยกัน มีทรัพย์สินทั้งหมดประมาณ 41,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 3 Warren Buffett ชาวสหรัฐอเมริกา CEO และผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งของบริษัท Berkshire Hathaway บริษัททางด้านการลงทุนอันดับต้นๆของโลก มีทรัพย์สินทั้งหมดประมาณ 44,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 2 Bill Gate ชาวสหรัฐ เจ้าของบริษัท Microsoft ผู้ผลิตซอฟต์แวร์ชื่อดังของโลก มีทรัพย์สินทั้งหมดประมาณ 56,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 1 Carlos Slim Helu และครอบครัวชาวเม็กซิกัน เจ้าของธุรกิจโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ มีทรัพย์สินทั้งหมดประมาณ 69,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ